คาถาโสรสมงคล หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง ตั้งนะโมสามจบ โสหะสมังคลันเจวะ นะวโลกุตระธรรมตา จัตตาโรจะมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี ตรีปิฎกะธรรมขันธา ชกามาวจราตถา ปัญจทัสสะกเวสัจจัง ทัสสมัง ศีลเมวะจะ เตรัสทุตังคาจะ ปาทิหารัญจะทวาทัสสะ เอกะเมลุจะสุราอัฏฐทเวจันทัง สุริยังสคา สัตตโพชัง คาเจวะ จุทัสสะจักกวัตติจะ เอกาทัสสะวิสนุราชา สัพเพเทวา สมาคาตา มังลักขันตุปลายังตุ เตสัพพทา เอเตนะมังคลเตเชนะ สัพพโสถีภวันตุเม